สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง KPRZ นะครับผม วันนี้มาอยู่กับในเกม Forsaken โดยจะมาอธิบายเรื่องสกิลของ Guest หนึ่งสามสามเจ็ด แล้วก็วิธีการเล่น Guest หนึ่งสามสามเจ็ด ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มาดูที่ stat กันก่อน ในส่วนของระดับความยากจะอยู่ระดับ สี่ ดาว เลือดจะมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า หน่วย ความเร็วในการเดินจะอยู่ที่ สิบสอง ความเร็วในการวิ่งจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ หลอด Stamina Max อยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วย Stamina ลดอยู่ที่ สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง วินาที Stamina เพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง วินาที ต่อมามาดูที่ passive อันแรกจะเป็นในส่วนของ Made to Last Guest หนึ่งสามสามเจ็ด จะมีเลือดเพิ่มอีก สิบห้า หน่วยจาก หนึ่งร้อย หน่วย ต่อไปจะเป็นในส่วนของความสามารถ อันแรกจะเป็นในส่วนของบล็อก cooldown ยี่สิบสี่ วินาที Guest หนึ่งสามสามเจ็ด จะทำการตั้งการ์ดแบบมวยไทย และได้รับ buff resistance ขั้น ห้า เป็นเวลา หนึ่ง วินาที และ debuff slowness ขั้น สี่ เป็นเวลา สอง วินาที ถ้าเราบล็อกการโจมตีของฆาตกรได้ buff resistance และ debuff slowness จะหายไป แล้วได้รับ buff speed ขั้น หนึ่ง เป็นเวลา สาม วินาที โดยเราจะได้สกิล punch ติดมาด้วย เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีตอนหลังนะครับผม และสกิลนี้จะกันสกิล projectile ไม่ได้ แต่เมื่อก่อนกันได้ครับโคตรขี้โกงเลยครับผม อันที่ สอง คือ charge cooldown สี่สิบห้า วินาที Guest หนึ่งสามสามเจ็ด จะทำการพุ่งไปด้านหน้า เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ถ้าหากเราไปชนกับฆาตกรโดน ขณะที่สกิลนี้ทำงานอยู่ ฆาตกรจะกระเด็นไปข้างหลังและปิดการใช้งานสกิล เป็นเวลา หนึ่งจุดสองห้า วินาที และจะทำให้ Guest หนึ่งสามสามเจ็ด เป็นอมตะ หนึ่งจุดสองห้า วินาที ถ้าหากมี Guest หนึ่งสามสามเจ็ด อีกคนใช้ท่านี้เหมือนกัน ชนเข้ากับฆาตกร โดยถ้าหากฆาตกรโดนสกิลนี้ชนไปก่อน หน้านี้เป็นเวลา สี่ วินาที จะทำให้ฆาตกรได้รับ damage สิบห้า หน่วยแทน และฆาตกรจะไม่กระเด็นออกไป คือมันเอาไว้กันพวกสแปมชนรัวๆนั่นแหละครับผม โดยถ้าหาก Guest หนึ่งสามสามเจ็ด ชนไม่โดนอะไรเลย จะทำให้ติด debuff slowness ขั้น สอง โดยขึ้นอยู่กับระยะห่างของฆาตกร ผมจะสรุปง่ายๆเลยละกันนะครับผม ถ้าฆาตกรอยู่ไกลก็จะติด debuff slowness นานขึ้น ถ้าฆาตกรอยู่ใกล้ debuff slowness จะสั้นลง คือไม่ต้องมาแบบกงจะอยู่ สาม เท่าของระยะห่างของฆาตกรหาร สิบสาม จะได้เท่ากับอะไร อะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะงงเอานะ โดยถ้าสกิลนี้ชนเข้ากับกำแพง จะติด cooldown ทันที คือมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละ แค่ติด cooldown เฉยๆนะครับผม และถ้าใช้สกิลนี้จะไม่รี mana ให้ในระหว่างที่กำลังพุ่งไปข้างหน้าอยู่ อันสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ punch โดยจะได้รับมาจากบล็อกเท่านั้น โดยจะมีอยู่ สอง รูปแบบ แบบแรกถ้าเราเก็บเอาไว้และไม่ใช้ทันที Guest หนึ่งสองสามเจ็ด จะทำการกำหมัดเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีและต่อยไปข้างหน้า จะทำให้ฆาตกรที่อยู่ในระยะที่ต่อยเนี่ยจะโดนติด stun เป็นเวลา สอง วินาที แบบที่ สอง ถ้าเราทำการบล็อกแล้วกดใช้สกิล punch ทันทีเนี่ยจะทำให้จาก punch จะกลายเป็น parry โดย parry จะใช้ระยะเวลาทำการอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสองห้า วินาที และจะสวมหมัดเข้าหน้าฆาตกรทำให้ติด stun ไปถึง สามจุดห้า วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับผ ในส่วนของ gameplay Guest หนึ่งสามสามเจ็ด เป็นตัวที่มีตำแหน่งช่วยเพื่อนและใส่เดี่ยวกับฆาตกรเป็นหลัก ในส่วนของ skill block จะขึ้นอยู่กับ reflex ของคนเล่นล้วนๆเลย ไม่มีอะไรมาก และมันสามารถกันด้านหลังได้ด้วย ต่อมา skill charge แนะนำว่าควรใช้ตอนอยู่พื้นที่สูงๆเท่านั้น เพราะจะทำให้ฆาตกรเสียเวลา โดยถ้าเราชนแล้วฆาตกรตกลงไปข้างล่าง มันก็ต้องขึ้นมาใหม่อีกนะครับ แล้วถ้าเราใช้บนทางเรียบๆไม่ได้หรอ คือสำหรับผมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฆาตกรมันจะเดินมาตีเราโดน และ buff อมตะมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นด้วย โดยมีอีกวิธีหนึ่งถ้าเราทำแบบเมื่อกี้ไปแล้วนะครับฆาตกรมันจะตีเราแน่นอน มันก็ไม่การันตีหรอกว่ามันจะตีหรือไม่ตีนะครับผม เราก็ยังบล็อกและสวนได้ แล้วก็ parry ใส่มันนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ punch กับ parry ก็เล็งให้มันแม่นๆละกันนะครับ มีแค่นั้นเลย แล้วก็ระวังฆาตกรสวนทันด้วยละกัน และมันจะมีอีก trick หนึ่งคือ เราทำท่ากินโค้กหรือใช้กล่องพยาบาลหรือเต้นก็ได้ พอฆาตกรมาส่วนใหญ่พอเห็นอะไรอย่างนี้จะเข้ามาฟันเราแน่นอนนะครับผม เราทำการกดยกเลิก skill แล้วบล็อกแล้วก็ parry นะครับผมเข้าหน้าฆาตกรได้แบบเท่ๆเลย คือ act นั่นแหละเอาง่ายๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ Guest หนึ่งสามสามเจ็ด ในเกม Forsaken ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ถ้าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ